สวัสดีค่ะ นักขายมือโปร บทที่ 12 ผมค้นพบข้อโต้แย้งที่ถูกปิดบังได้อย่างไร ผมเก็บบันทึกการสนทนากับลูกค้าไว้มากกว่า 5,000 ราย เพื่อที่จะพยายามวิเคราะห์หาเหตุผลว่าทำไมคนจึงตัดสินใจซื้อหรือไม่ซื้อจากบันทึกการสนทนาของผม พบว่า 62% ของการพบปะพูดคุยทั้งหมด เหตุผลแรกที่ลูกค้ายกขึ้นมาอ้างเพื่อปฏิเสธการซื้อไม่ใช่เหตุผลที่แท้จริง มีเพียง 38% เท่านั้นที่ลูกค้าให้เหตุผลที่แท้จริงว่าทำไมจึงไม่ซื้อ ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น ทำไมผู้คนที่ซื่อสัตย์มีความจริงใจในเรื่องอื่นๆกลับบิดเบือนและหลีกเลี่ยงที่จะบอกความจริงแก่เหล่านักขาย ผมต้องใช้เวลาอยู่นานทีเดียวที่จะทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ เจ. เพียร์พอนท์ มอร์แกน ซีเนียร์ นักธุรกิจผู้หลักแหลมคนหนึ่งเคยกล่าวไว้ว่า โดยทั่วไปแล้วคนเรามีเหตุผลเพียง2ข้อในการตัดสินใจทำอะไรสักอย่าง ข้อแรกคือเหตุผลนั้นฟังดูดีหรือเข้าท่าดี ข้อที่2คือเหตุผลนั้นเป็นเหตุผลที่แท้จริง บันทึกการขายที่ผมเก็บรักษามาหลายปีได้พิสูจน์ถึงความจริงของคำกล่าวนี้ ดังนั้นผมจึงเริ่มทำการทดสอบเพื่อค้นหาว่าคำปฏิเสธของลูกค้าเกิดจากเหตุผลที่น่าฟังหรือเหตุผลที่แท้จริงกันแน่ ในที่สุดผมก็ค้นพบวลีง่ายๆที่สามารถสร้างผลลัพธ์อันน่าพึงพอใจและสร้างรายได้ให้ผมนับพันๆดอลลาร์ได้ วลีนั้นก็คือ นอกจากนี้แล้ว ซึ่งเป็นวลีที่เราได้ยินกันเป็นประจำ ให้ผมอธิบายให้คุณฟังดีกว่าว่าผมใช้ประโยชน์จากมันได้อย่างไร ผมพยายามติดตามนักขายประกันให้กับชาย3คน ซึ่งเป็นเจ้าของและผู้บริหารโรงงานทอพรมขนาดใหญ่แห่งหนึ่งอยู่หลายปีทีเดียว ซึ่ง2คนเห็นด้วยกับความคิดของผม แต่อีกคนหนึ่งไม่เห็นด้วย เขาค่อนข้างมีอายุและหูตึง ทุกครั้งที่ผมพูด กับเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้ เขาจะเริ่มมีอาการหูตึงเป็นพิเศษขึ้นมาทันทีทันใด จนไม่สามารถเข้าใจคำพูดของผมแม้สักคำเดียว ขณะที่รับประทานอาหารในเช้าวันหนึ่ง ผมได้อ่านข่าวการเสียชีวิตอย่างกระทันหันของเขาในหน้าหนังสือพิมพ์ เป็นธรรมดาที่ความคิดแวบแรกของผมหลังจากได้อ่านข่าวนั้นก็คือ ทีนี้ผมคงขายประกันได้อย่างแน่นอน ไม่กี่วันหลังจากนั้นผมโทรไปหาประธานของบริษัทนั้นเพื่อขอนัดพบ ผมค่อนข้างมั่นใจเพราะเคยทำธุรกิจกับเขามาก่อน แต่เมื่อผมไปถึงโรงงานผมสังเกตว่าเขากลับไม่ได้แสดงอาการยิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนครั้งก่อนๆ ผมนั่งลง เขามองมาที่ผม ผมมองไปที่เขา ในที่สุดเขาก็พูดขึ้นว่า ผมเดาว่าคุณมาที่นี่เพื่อคุยเรื่องการทำประกันใช่ไหม ผมยิ้มกว้างอย่างจริงใจ เขาไม่ได้ยิ้มตอบแม้แต่น้อย คืออย่างนี้ เขาพูด เราคงจะไม่ทำประกันแล้ว คุณจะรังเกียจไหมบ๊อบ หากจะบอกผมว่าทำไม เพราะว่า เขาอธิบาย เรากำลังขาดทุนติดตัวแดง เราขาดทุนมาตลอดทั้งปี หากเราซื้อประกันในตอนนี้อย่างน้อยเราจะต้องจ่าย 8,000 ถึง 10,000 ดอลลาร์ต่อปีไม่ใช่หรือ ใช่ ผมตอบ ดังนั้นเราจึงตัดสินใจว่า เขาพูดต่อ เราจะใช้เงินเท่าที่เราจำเป็นต้องจ่ายจริงๆ เราจะรอดูว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างนี้อีกนานไหม บรรยากาศเงียบไปสักครู่ใหญ่ ผมก็พูดขึ้นว่า บ๊อบ นอกจากนี้แล้วคุณยังมีอะไรอยู่ในใจอีกใช่ไหม ยังมีเหตุผลอื่นอีกหรือเปล่าที่ทำให้คุณลังเลที่จะทำประกัน บ๊อบ ยิ้มเล็กน้อย ใช่ ยังมีบางสิ่งบางอย่างอยู่ในใจผมเหมือนกัน ผมตอบ คุณจะรังเกียจไหมหากจะบอกให้ผมรู้ว่ามันคืออะไร บ๊อบตอบ ก็เรื่องลูกชายของผม2 คน ตอนนี้พวกเขาเรียนจบกันแล้ว แล้วก็ทำงานอยู่ที่นี่ด้วย พวกเขาอยู่ในโรงงาน ทำงานทุกอย่าง ทุกวันตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น และพวกเขาก็รักที่นี่มาก คุณคงไม่คิดว่าผมโง่พอที่จะเสียเงินทำประกัน ซึ่งจะทำให้ผมต้องขายหุ้นส่วนของผม หากผมตายไป แล้วพวกเขาจะเอาลูกๆของผมไปไว้ที่ไหน เผลอๆ พวกเขาอาจถูกไล่ออกจากบริษัทอีกด้วยจริงไหม นั่นไง เขายกเหตุผลแรกขึ้นมาอ้าง เพราะเป็นเหตุผลที่น่าฟัง แต่ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าเหตุผลที่แท้จริงคืออะไร ผมสามารถชี้ให้เขาเห็นว่าจากสิ่งที่เขาเล่ามานั้นมันยิ่งจำเป็นขึ้นไปอีกที่เขาจะต้องรีบทำอะไรกับชีวิตบ้างแล้ว เราจึงชวนกันร่างแผนกรมธรรม์ที่คุ้มครองลูกๆของเขาด้วย กรมธรรม์ที่รองรับความมั่นคงปลอดภัยในสถานภาพของพวกเขา ไม่ว่าเมื่อไหร่หรือหุ้นส่วนคนใดจะเสียชีวิตจากไปก่อน การขายครั้งนั้นสร้างรายได้ให้ผมถึง 3,860 ดอลลาร์ ทำไมผมจึงถามคำถามนั้นกับบ๊อบ เพราะผมสงสัยในสิ่งที่เขาพูดอย่างนั้นหรือ เปล่าเลย ข้อโต้แย้งแรกของเขาฟังดูสมเหตุสมผลและสมจริงทีเดียว ผมไม่มีเหตุผลที่จะสงสัยคำพูดของเขา จริงๆแล้วผมเชื่อด้วยซ้ำ แต่จากประสบการณ์หลายปีได้สอนผมว่าจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างแอบแฝงอยู่แน่ๆ บันทึกของผมได้พิสูจน์ให้เห็นมาแล้ว ดังนั้นมันจึงกลายเป็นนิสัยของผมในการถามคำถามเหล่านี้ เป็นการตรวจทานเท่านั้น และไม่เคยมีลูกค้ารายไหนแสดงท่าทีไม่พอใจหรือขุ่นเคืองกับคำถามของผมแม้แต่ครั้งเดียว เมื่อผมพิสูจน์ได้ว่าข้อโต้แย้งนั้นเป็นเหตุผลที่แท้จริง ผมจะทำอย่างไรต่อไป ให้ผมยกตัวอย่างสักตัวอย่างหนึ่งดีกว่า วันหนึ่งขณะที่ผมรับประทานอาหารกลางวันที่ยูเนียนลีกในฟิลาเดลเฟียกับเพื่อนอีก2คน คือ นีล แม็กนิล จูเนียร์ ผู้จัดการฝ่ายขายของบริษัทแซนดอส เคมีคอล และอีกคนหนึ่งคือ แฟรงค์ อาร์ เดวิส นายหน้าขายบ้านและที่ดิน นีลพูดกับขึ้นว่า แฟรงค์ ผมมีลูกค้าคนหนึ่งที่จะแนะนำให้คุณชื่อดอนลินเซ่ เขาเพิ่งคุยกับเราเมื่อวานนี้เองว่าอยากจะทำประกันชีวิต เขาทำเงินได้มหาศาล คุณน่าจะขายประกันให้เขาได้ราวๆ 50,000 ถึง 100,000 ดอลลาร์ ใช่ไหมแฟรงค์ แฟรงค์ อาร์ เดวิส ดูจะกระตือรือร้นมาก เขาแนะนำให้ผมไปพบลูกค้ารายนี้ในเช้าวันรุ่งขึ้น พร้อมกับพูดว่า อย่าลืมบอกดอนนะว่านิวกับผมแนะนำคุณมา 10 โมงเช้าของวันรุ่งขึ้น ผมเดินเข้าไปในโรงงานของคุณลินเซ่ ซึ่งตั้งอยู่บนถนนเลขที่ 54 พาสเชล อเวนิว ในฟิลาเดลเฟีย บริษัทของเขาผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้า ผมบอกกับเลขานุการของเขาว่า คุณแม็กนิลและคุณเดวิดส่งผมมาพบกับคุณลินเซ่ ขณะที่ผมเข้าไปในออฟฟิศ ก็พบกับคุณลินเซ่ที่ยืนจังก้าด้วยสีหน้าบึ้งตึงราวกับแจ็คเดมเซ่ แชมป์โลกเฮฟวีเวทกำลังยืนคอยเสียงระฆังอยู่ที่มุมหนึ่งของห้องทำงาน ผมรอดูทีท่าแต่เขาก็ไม่พูดอะไร ผมจึงพูดขึ้นก่อนว่า คุณลินเซ่ครับ นิวแม็กนิลและแฟรงค์เดวิด แนะนำให้ผมมาพบคุณ พวกเขาบอกคุณ น่าจะสนใจจะซื้อประกันชีวิต นี่มันบ้าบออะไรกัน ลินเซ่ตะโกนลั่นจนแทบจะได้ยินไปทั้งถนนพาส แชร์อเวนิว คุณเป็นนายหน้าขายประกันรายที่ 5 แล้วนะที่พวกเขาส่งมาหาผมในช่วง2 วันนี้ นี่เล่นตลกอะไรกัน ผมควรจะแปลกใจดีไหม ผมคงจะระเบิดเสียงหัวเราะออกมาดังๆเป็นแน่ ถ้าไม่สังเกตเห็นสายตาที่ลุกเป็นไฟของเขาเสียก่อน ในที่สุดผมจึงพูดขึ้นว่า คุณพูดอะไรกับนิวและแฟรงค์หรือครับ พวกเขาถึงคิดว่าคุณอยากจะซื้อประกันชีวิต เขายังคงตะโกนอยู่ ผมบอกพวกเขาว่าผมไม่เคยซื้อประกันเลยแม้แต่ครั้งเดียวในชีวิต ผมไม่เชื่อเรื่องประกันชีวิต คุณเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ ผมพูดต่อ คุณคงจะมีเหตุผลที่ดีพอจึงไม่ซื้อประกันชีวิตใช่ไหม จะรังเกียจไหมถ้าจะบอกเหตุผลกับผมว่าทำไม ได้สิ ผมจะบอกคุณให้ว่าทำไม เสียงของเขาเบาลงเล็กน้อย ผมมีเงินมากเท่าที่ผมต้องการ และถ้าหากผมเกิดอะไรขึ้น กับผมภรรยากับลูกสาวของผมก็จะมีเงินมากพอเท่าที่พวกเขาต้องการ ผมหยุดคิดถึงคำพูดของเขา จากนั้นจึงพูดขึ้นว่า คุณลินเซ่ครับ นอกจากนี้แล้วมีเหตุผลอื่นอีกไหมครับ ที่ทำให้คุณไม่เคยซื้อประกันชีวิต เขาตอบ ไม่มี เหตุผลข้อนี้ยังดีไม่พออีกหรือ ผมตอบ ผมขออนุญาตถามถึงเรื่องส่วนตัวอีกสักข้อได้ไหมครับ เขาตอบว่า ว่าไป ผม คุณมีหนี้บ้างไหมครับ เขาตอบ ผมไม่เป็นหนี้ใครแม้แต่ดอลลาร์เดียว ผมตอบ สมมุติว่าคุณมีหนี้สินเป็นจำนวนมาก คุณพิจารณาซื้อประกันชีวิตเพื่อล้างหนี้สินของคุณตอนที่คุณเสียชีวิตหรือเปล่าครับ ก็อาจจะ ผมถาม คุณเคยคิดไหมครับว่าถ้าคุณเสียชีวิตไปในคืนนี้ รัฐบาลสหรัฐคงจะต้องเรียกเก็บภาษีมรดกจำนวนมากจากทรัพย์สินของคุณโดยอัตโนมัติ และกว่าภรรยาและลูกสาวของคุณจะได้รับมรดก พวกเขาคงต้องดิ้นรนขวนขวายไปหาเงินสดมาจ่ายภาษีนั้นเสียก่อน และในวันนั้นเองลินเซ่ก็ตัดสินใจซื้อประกันเป็นครั้งแรกในชีวิตของเขา วันต่อมาผมพบกับแม็กนิวและเดวิดตอนมื้ออาหารกลางวัน ผมบอกพวกเขาว่าลินเซ่ซื้อประกันกับผมไปเรียบร้อยแล้ว พวกเขาทำท่าประหลาดใจสุดขีดราวกับไม่อยากจะเชื่อว่าในสิ่งที่ได้ยิน แต่เมื่อแน่ใจแล้วว่าผมไม่ได้ล้อเล่น พวกเขาก็พากันหัวเราะและร่วมแสดงความยินดีกับผม นอกจากนี้แล้วคุณยังมีอะไรอยู่ในใจอีกหรือเปล่า เป็นอีกประโยคหนึ่งที่จะช่วยกระตุ้นให้ลูกค้าเปิดใจพูดคุยได้ง่ายขึ้น ผมจะเล่าประสบการณ์ที่ค่อนข้างประหลาดใจให้ฟัง เรื่องนี้เกิดขึ้นในเมืองออร์แลนโด รัฐฟลอริดา เช้าวันหนึ่ง มีนักขายหนุ่มเข้ามาพบผมในโรงแรม พร้อมกับปัญหาหนักอกของเขา เมื่อ2 ปีก่อน บริษัทเคมีภัณฑ์ที่เขาทำงานในนิวยอร์กได้สูญเสียลูกค้ารายใหญ่ที่สุดในฟลอริดาไป โดยไม่สามารถหาเหตุผลได้ว่าเป็นเพราะเหตุใด พวกเขาพยายามทุกวิถีทางที่จะดึงลูกค้ารายใหญ่กลับมาให้ได้ รองประธานบริษัทถึงกับบินมาจากนิวยอร์ก แต่ก็ไม่ได้ช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นเลย บริษัทส่งผมมาติดตามเรื่องนี้เมื่อปีที่แล้ว นักขายหนุ่มเล่าต่อ พวกเขาประทับใจที่ผมให้ความสำคัญติดตามเรื่องนี้ ผมตั้งใจจะดึงลูกค้ารายนี้กลับมาให้ได้ ผมพยายามโทรหาพวกเขาอย่างสม่ำเสมอมาเป็นแรมปีแล้ว แต่ดูสิ้นหวังจริงๆ ผมถามเขาไปหลายข้อเกี่ยวกับรายละเอียดที่เขาพูดคุยกับลูกค้าเหล่านั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการพูดคุยในระยะหลัง เมื่อเช้านี้เองครับ เขาตอบ ผมไปพบกับคุณโจนประธานบริษัท แต่มันก็เหมือนเดิมทุกครั้ง เขาเอาแต่นั่งนิ่งไม่พูดไม่จา ทำท่าเหนื่อยหน่าย พอผมหยุดพูด บรรยากาศมันเงียบจนผมรู้สึกอึดอัดและอาจจะต้องจนต้องออกมาเสียเอง ผมแนะนำนักขายหนุ่มให้กลับไปหาคุณโจนอีกครั้งในบ่ายวันนั้นเลย โดยบอกเขาว่าเพิ่งได้รับคำสั่งจากสำนักงานใหญ่ให้เดินทางกลับไปพบคุณโจนอีกครั้งในทันที เขาปรึกษาผมว่าเขาควรจะพูดอะไรบ้าง จากนั้นผมจึงให้เขาฝึกซ้อมที่จะต้องพูดกับคุณโจนให้ผมฟัง เย็นวันนั้นเขาโทรมาหาผมด้วยน้ำเสียงที่ฟังดูตื่นเต้นจนแทบจะพูดไม่ออก คุณเบเจอร์ ผมไปหาคุณตอนนี้ได้ไหม ผมเพิ่งได้ใบสั่งซื้อสินค้าจากคุณโจน ผมว่าผมคลี่คลายปัญหาได้แล้ว ผู้จัดการของผมที่แอตแลนตาจะบินมาที่นี่ในคืนนี้ ฟังดูเหลือเชื่อไหมครับ ผมเองก็พลอยตื่นเต้นไปกับผมด้วย ผมบอกเขาว่ามาเดี๋ยวนี้เลยนะ มาเล่าให้ผมฟังหน่อย เขาได้เล่าให้ผมฟังถึงการสัมภาษณ์ในบ่ายวันนั้น มันง่ายจนแทบไม่น่าเชื่อเลย ตอนที่ผมเดินเข้าไปในสำนักงานของคุณโจน เขาเองยังดูประหลาดใจเลย นักขายหนุ่ม คุณโจนครับ หลังจากที่ผมมาพบคุณเมื่อเช้านี้ ผมได้รับคำสั่งจากสำนักงานใหญ่ในนิวยอร์กให้กลับมาพบคุณอีกครั้ง เพื่อขอข้อเท็จจริงว่าทำไมเราจึงสูญเสียลูกค้าชั้นดีเช่นคุณไป เราเชื่อว่าคุณต้องมีเหตุผลที่ดี ใครสักคนในองค์กรของเราคงทำอะไรผิดพลาดสักเป็นอย่างเป็นแน่ คุณจะกรุณาบอกผมได้ไหมครับ ที่จริงแล้วมันคืออะไร คุณโจนตอบ ก็เหมือนกับที่ผมเคยบอกคุณไปแล้ว ผมตัดสินใจลองใช้สินค้าจากบริษัทอื่น ผมทดลองดูแล้วรู้สึกพอใจทุกอย่างเลย ไม่อยากเปลี่ยนกลับมาใช้สินค้าของคุณอีก นักขายหนุ่มพูด หลังจากที่เงียบไปสักพัก คุณโจนครับ นอกจากนี้แล้วคุณมีเหตุผลอื่นอีกไหม ยังไม่มีอะไรอยู่ในใจอีกหรือเปล่าครับ ไม่มีคำตอบ นักขายหนุ่มพูดต่อ หากคุณยังมีเหตุผลอื่นๆอีก ก็บอกให้ผมได้ทราบบ้าง ถึงแม้ว่าเราจะแก้ไขปัญหานั้นไม่ได้ แต่คุณอาจรู้สึกดีขึ้นหากเราได้ลองพยายาม และหากเราสามารถพิสูจน์ได้ว่าความผิดพลาดที่คุณตัดสินใจนั้น ไม่ได้เกิดขึ้นโดยเจตนาหรือความเลินเล่อ คุณก็จะรู้สึกสบายใจขึ้นที่เปิดโอกาสให้เราได้แก้ไขข้อผิดพลาดจริงไหมครับคุณโจร เหมือนเดิม คุณโจรยังคงนั่งนิ่งเหม่อมองออกไปนอกหน้าต่าง แต่ครั้งนี้ผมเป็นฝ่ายเงียบรอคอยให้เขาพูด มันดูนานเหลือเกิน แต่ในที่สุดเขาก็พูดออกมา คุณโจรพูดว่า ถ้าคุณอยากจะรู้จริงๆแล้วก็ บริษัทของคุณยกเลิกส่วนลดพิเศษ โดยไม่ได้แจ้งให้เรารู้ล่วงหน้าเลย ทันทีที่ผมรู้เรื่องนี้ ผมก็ระงับการสั่งซื้อสินค้าในทันที นี่คือเหตุผลที่แท้จริง และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น นักขายหนุ่มไม่ยอมสูญเสียเวลาเลยแม้แต่เพียงเล็กน้อย เขาขอบคุณคุณโจนสำหรับข้อมูลแล้วรีบรุดโทรศัพท์สาธารณะที่อยู่ใกล้ที่สุด เขาโทรไปที่สำนักงานในแอตแลนตาเพื่อขอประวัติลูกค้า จากนั้นก็โทรศัพท์ไปที่สำนักงานในนิวยอร์กเพื่อขอเปรียบเทียบข้อมูล จากการตรวจสอบประวัติพบว่าคุณโจนมีเหตุผลที่ดีที่จะเชื่อว่าบริษัทของเขาถูกยกเลิกส่วนลดพิเศษ ถึงแม้ว่าความจริงจะไม่ได้เป็นเช่นนั้น นักขายหนุ่มได้รับคำสั่งให้กลับไปพบคุณโจรอีกครั้งในทันที และเมื่อเขาไปถึงที่นั่น ก็พบว่าคุณโจรกำลังรับฟังความจริงทางโทรศัพท์จากผู้จัดการในแอตแลนตาว่าความผิดพลาดทั้งหมดที่เกิดขึ้นมีสาเหตุมาจากบริษัทเปลี่ยนแปลงวิธีการเรียกเก็บเงิน ซึ่งเป็นระบบใหม่ที่เรียกเก็บเงินสุทธิโดยหักส่วนลดพิเศษให้เรียบร้อย แต่ก็ยังถือว่าเป็นความผิดพลาดของผู้จัดการที่ไม่ได้ส่งหนังสือแจ้งให้คุณโจรทราบล่วงหน้าอยู่ดี ผมลังเลอยู่นานเหมือนกันก่อนที่จะตัดสินใจ นำเรื่องนี้มาเล่าสู่สาธารณะ ผมเกรงว่าคนจะเห็นว่ามันเป็นกลอุบายอย่างหนึ่งในการขาย ผมไม่เชื่อในเรื่องกลอุบาย และผมเองก็ใช้กลอุบายกับใครเขาไม่เป็น มันไม่ได้ผล ถึงแม้ผมจะเคยลองใช้กลอุบาย แต่ผมก็ดีใจที่มันล้มเหลวไม่เป็นท่า เพราะในระยะยาว ผมรู้ว่าการใช้กลอุบายในการทำธุรกิจ มันจะทำให้เราเป็นผู้แพ้ ไม่มีอะไรจะแทนที่ความซื่อสัตย์ได้ ซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาต่อลูกค้าทั้งก่อนหลังการขายและตลอดเวลา สรุป จงจำคำพูดอันชาญฉลาดของ เจ.เพียร์พอนท์ มอร์แกน ที่ว่า โดยทั่วไปแล้วคนเราจะมีเหตุผลเพียง 2 ข้อในการตัดสินใจทำอะไรสักอย่าง ข้อแรกคือเหตุผลนั้นฟังดูดีหรือเข้าท่าดี ข้อที่ 2 คือเหตุผลนั้นเป็นเหตุผลที่แท้จริง สูตรสำเร็จที่จะช่วยให้ผมสามารถดึงเอาเหตุผลแท้จริงออกมาได้คือคำถามสั้นๆ 2 ข้อ คือ ทำไม และนอกจากนี้แล้ว แล้วก็จบบทที่ 12 ไว้นะคลิปนี้ พบกันใหม่คลิปหน้าบทที่ 13 อำนาจวิเศษแห่งการขาย ศิลปะที่ถูกลืม สวัสดีค่ะ